สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเก็บผักกันครับผม นี่ ตอนนี้บรรยากาศก็ เนี่ยครับ ร้อนแล้วครับ หมดหนาวแล้ว นี่เลย มาดูกันครับว่าเขาจะเก็บผักอะไรกันครับ เนี่ยครับ คนจีนพามาเก็บครับเนี่ยครับ ผักอะไรก็ไม่รู้
那们到这个
โอ้มาหน้าอยู่อู้
没有，在这里的话，
ไหนไหน
那
นี่ครับดูการเก็บดูการเก็บ
มันอ่อน
เออได้อยู่ อันนี้ใช่ที่อาม่าไปทำไหม
อ๋อนี่อันนี้มัชิโซค่ะ อันนี้มันอ่อน
นี่
ถุงอีกอันหนึง
จอยใช่ไหมเนี่ย
ถุงอีกอันหนึงไปใส่
โอ้เธอมา
ฉันเอามาสองใบ
นี่ฮะ จอยไหนดูหน่อย นี่ครับเต็มถุงแล้วครับจอย นี่นี่นี่โอ้ เมื่อตอนเที่ยงผมได้ลองชิมดูครับอร่อย นี่ครับเต็มเลยครับเนี่ยครับ นี่ เป็นพื้นที่ นี่ครับ นี่ นี่นี่ จอยจอย
耶，
เย่ <laughs> เย่เย่มันเย่แล้ว อันนี้ดูอันนี้เก็บครับอันนี้เก็บยังไงกระโดดเป็นกบเลย โดดไปแล้วเขาเก็บเป็นหน้าเป็นตาไปสิ
เก็บไม่เป็นค่ะ
นะ ไอ้นี่เขาเรียกต้นอะไรนะเธอ อันนี้ก็กินได้นะครับนี่นี่นี่ อาม่าไปไหนไม่รู้ถ้าปกติจะมาเก็บกับอาม่าเขามาเก็บก่อนนี่ครับเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็เตรียมทำนงทำนาแล้วครับที่เกาหลีนี่ แต่ก็ยังแห้งแล้งอยู่ไปดูเก็บผักครับ อันนี้ก็ได้เยอะแล้วนี่ นี่ครับ โอ้อันนี้สวยอะเธอทำมันสวยอะ ดูครับนุ่น เต็มถุงแล้วครับนั่นเก็บเต็มถุงแล้ว มีต้นใหญ่ๆไหม
那么这里呢？
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับดูกันชัดๆนี่ครับ มีดอกด้วย นี่ครับ เยอะเลย นี่ เยอะเลยครับ นี่ โอเค จ่อยสาวเอาสาวเอาเธอ เนี่ย
哎，对，那个不是，
อ๋ออันนี้กินไม่ได้อ๋ออันนี้กินไม่ได้
那个不是，嗯，
อ๋อ อันนี้อ่ะ อันนี้ล่ะ
对，一样的，
อันนี้ล่ะ
这个
อันนี้ได้เหรอ
啊，
โอเค
这也是啊，OK OK，
อ๋อ
嗯，OK，
เนี่ยครับ เธอมางี้ต้นใหญ่ เธอ มานี่มานี่ดูเป็นแล้วมาฉันดูเป็นแล้ว ฉันไม่มีมีดอ่ะต้อง นี่โอเค
哎对，
จอยมันต้นใหญ่จังอะ อ๋อสิงโต ไหน โบโก
嗯，能吃，
อ๋อมันตื่นเต้น อันโบโก
能吃拿着吧，好吃。
อ๋ออันโมโก
瞧吃，瞧吃的比这个好。
อ๋อเออ
อ๋อมันดีต่อหัวใจ อันนี้กินแล้วดีต่อหัวใจครับ อะไรนะ
瞧，一个这个洗干净一样吃。
อ๋อ เนี่ยนะอันนี้ชัวร์เหรอเนี่ยอีกคนนี่
嗯嗯，给乔吃，这个给乔吃，
อ๋อ
乔吃这个比这个。
อันนี้ดีต่อหัวใจครับโอเค มากับหมอแล้วหมอจีน กินสดเลยเหรอ โอเค ไป ดูต่อครับ นี่ครับ ยอดแรกของปีมันจะไอ้นี่หน่อย เอามา แห่ให้กินแน่ ดาแห่บ่เป็น <laughs> อันนี้เมื่อวานนี้อาม่าเขามาเก็บ ก็เลยมาเก็บ อร่อย อาม่า
พอแล้ว พอแล้ว